ใครอ่ะ เอ๊ะ
หัวเราะสิ้นเปลืองลูก เราไปเจอนาชามาค่ะ แล้วตอนบ่ายเราก็ไปหาหมอฟันกันค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นวิธีการแปรงฟัน darin ก็ร้องบ้านแตกเลยค่ะ แต่เราก็ต้องแปรงฟันนะคะเพื่อความสะอาดค่ะ
ชิคกี้ ชิคกี้ วันนี้ไปเที่ยวไหนคะ ดึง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  เราไปไหนคะ ไปเจอเพื่อนค่ะ เดี๋ยวดูกันว่าเพื่อนใครเนาะเอ๊ะเจอกันเพื่อนค่ะ darin เจอเพื่อนแล้ว darin เจอเพื่อน ใครอ่ะ เอ๊ะ
darin
เพื่อนแล้ว เฮ้ย
จ้าเอ๋
อันยองเอ๊ะ อันยอง แม่เสือสองคนแล้วก็เด็กสองคนค่ะนักกันวะเนี่ยนี่ อันนี้นาชาค่ะ สวัสดีค่ะ ดาริกาสวัสดีค่ะไหมคะ ชิคกี้
หัวเราะสิ้นเปลืองลูก หัวเราะสิ้นเปลืองมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอน้อง darin เป็นไงบ้างคะ
แม่ค่ะ
อ๋อเป็นแม่
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทานข้าวนะคะ กับป้าป้าลุงลุงก็วันนี้เอิงกับ jongbae พา darin มาตรวจฟันนะคะ ก็มาให้เขาชินแหละว่าการเจอแบบคุณหมอฟันเป็นยังไงใช่ไหมคะ
อืม
ว่าฟันหนูขึ้นกี่ซี่แล้วคะ บอกเขาไปสิ ใช่เปล่า เอิงมาที่คลินิกชื่อว่า Homey Dental Clinic นะคะ
มีเขียนข้อมูลอยู่นะคะ เพราะว่าเดดี้เขียนภาษาไทยไม่เป็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอ๊ะ จะกดไหม
อ่ะปะพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไปเร็วไปเล่นของเล่นกัน
ว้าว
โอ้
นี่อะไร
ตัวอะไรเนี่ย
ว้าว
ตัวอะไรอ่ะ ไม่แต่ไม่เคยเล่น
โอ้ย
มา อันนี้
ไม่มอง
หนึ่งสองสาม
มองหน้าคุณหมอ ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอคะ ว้าวหน่อยเร็ว อ่ะถือ โอ้โห อาวุธของหนูวันนี้ เดี๋ยวถามคุณหมอเบื้องต้นดีกว่าว่าปกติ แปด เดือนนะคะ ตรวจอะไรบ้าง เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่น้องมาหาหมอฟัน
แปดเดือนนะครับแปดเดือนมาเจอกันเนี่ย
ค่ะ
คุยกันเรื่องการกินนม กินนมแม่ หรือว่ากินนมขวด โดยปกติเนี่ยช่วงช่วงแปดเดือนเนี่ยถ้ากินนมแม่อยู่ แล้วตื่นมากินดึกๆอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ยังพอโอเคอยู่ แต่เมื่อไหร่เกินขวบหนึ่งเมื่อไหร่อ่ะต้องเลิก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกินขวบหนึ่งไปแล้วยังดูดนมแม่หลับคาเต้าแล้วตื่นมากินกลางคืนบ่อยๆเนี่ยอันนั้นก็จะฟันผุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เร็ว
อ่า
เรามาตรวจดูเรื่องเรื่องเรื่องฟันว่าฟันมีคราบไหม
ค่ะ ค่ะ
ฟลูออไรด์ที่ใช้ในยาสีฟันเนี่ยก็ต้องเลือกยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์
อืม
หนึ่งพัน พี พี เอ็ม พอแปรงเสร็จเนี่ยอย่าเพิ่งให้เขากินอะไรครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ค่ะ
ฟลูออไรด์ก็จะซึมเข้าไปในเนื้อฟันทำให้ฟันแข็งแรง
ค่ะ โอเค
เนาะเดี๋ยวแปรงฟันกันหน่อยนะ มีสีอะไรให้เลือกบ้าง
ลองของใหม่กัน ฝึกแปรงฟันกันค่ะมามา
ใช้อย่างนี้ฮะใช้แปรง
อ๋ออันนี้เป็นวิธีการแปรงฟัน
เนี่ยฟันก็จะเป็นคราบใช่ใช่ใช้ใช้นิ้วนี้ฮะดันดันให้เห็น
ครับ
แล้วก็ถู
โอ้ดารินะ A B เอ๊ะวันนี้ไปไหนมาบ้างคะ darin
อืม
เอ๊ะ darin วันนี้ไปเจอเพื่อนมาใช่ไหมคะตอนเช้าเอ๊ะ
ใช่ไหมคะ
เอ๊ะ
หวาย
เออ วันนี้ตอนเช้านะครับก็เราก็ไป เจอเพื่อนแล้วก็ darin ก็ไปเจอเพื่อนนาชาใช่ไหมคะ
ก็ไปเจอน้าชามาค่ะ แล้วตอนบ่ายเราก็ไปหาหมอฟันกันค่ะ เอ่อ ที่ไปหาหมอฟันเนี่ยก็เพราะจริงๆ darin อายุครบแปดเดือนแล้ว แล้วฟันเขาขึ้นค่อนข้างเร็ว ตอนนี้ขึ้นมาแล้วสี่ซี่ เอาจริงๆเออเป็นคนกลัวหมอฟัน แล้วเออก็ไม่รู้ว่าเด็กต้องไปหาหมอฟันที่ไหนแบบคลินิกเด็กที่โรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยลอง search ๆดู เราก็ไปเห็นคลิปคุณหมอคนหนึ่ง คือเขาให้คำแนะนำทันตกรรมของเด็กอะ การดูแลฟันเด็กค่อนข้างดี เป็นคลินิกชื่อ Homey Kids Dental Clinic นะคะ อยู่ที่แอมปาร์ค
ครับผม I'm Park ครับผม I'm Park
อยู่ที่แอมปาร์คจุฬาค่ะ
I'm Park ครับเออ darin ก็
อืม
Park ใช่ไหมคะ
จริงๆอ่ะต้องเริ่มแปรงฟันตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นแล้วอะค่ะ เพราะมันจะมีคราบนมคราบอาหารต่างๆเนี้ย
อืม
คือบางทีเราเช็ดฟันเอ่อด้วยผ้าก๊อซเราอาจจะรู้สึกว่ามันสะอาดแล้ว แต่จริงๆไม่ได้สะอาดเพียงพอ อ่าเพราะเขายังทิ้งคราบต่างๆอยู่ค่ะ
อืม
คุณหมอก็สอนวิธีการแปรงฟันของเด็ก เวลาแปรงฟันเด็กอ่ะก็ให้แปรงถูๆแบบถูอย่างนี้นะซ้ายขวายี่สิบ
ถูข้างหน้าเลยเลย
ครั้งข้างหน้าแล้วก็หลังฟัน ยี่สิบ ครั้งค่ะ แล้วก็ถ้าเด็กนะคะที่มีเลือดออกเหมือนตามไรฟันตามเหงือกเนี้ยไม่ต้องตกใจค่ะ อันนั้นคือเรื่องปกตินะคะ ซึ่งมันแปลว่าฟันของเขาไม่สะอาดค่ะ พอฟันเราไม่สะอาดเวลาเราแปรงมันจะมีเลือดออกค่ะ เพราะว่าเหงือกเราไม่แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องแปรงไปเรื่อยๆ ถ้าน้องร้องไห้ก็ต้องแปรงค่ะ แต่น้องเขาไม่ได้เจ็บนะคะ เขาอาจจะแค่ไม่ชอบอะไรมาแบบ หยุดถูๆในปากเขาอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ชิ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 
อย่างดารินนะคะ
ชิ
ก็ร้องบ้านแตกเลยค่ะ
คี
ใช่ไหมคะ โอ้
ชิคี
โอ้ ดารินก็ร้องบ้านแตกเลยค่ะ แต่เราก็ต้อง
ชิคี
แปรงฟันนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ
ชิคกี้
เย้แล้วก็คุณหมอบอกว่าก็ควรใช้ยาสีฟันนะคะ
อ่ะอ่ะ
ที่มีฟลูออไรด์ค่ะสำหรับเด็กนะคะ
อืม
อืม โอ้คลิปนี้เอาวันนี้หนูเหนื่อยแล้วค่ะอากาศมันร้อนใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้น้ำลายไหลโอเคปิดคลิปส่งท้ายกันแค่นี้ก่อนละกันเนาะ
เนี่ยโอ้
ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะเจนี่ขอบคุณค่ะโอ
เออ อาบู
้
โอเคค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย